สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูชื่อครูรุ่งทิวา พันธ์โนราชนะคะในคลิปที่แล้วเราเรียนรู้กันในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของนักเรียนของตนเองของชุมชนต่างๆไปแล้ว ในคาบนี้ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาทำความสะอาดจัดตกแต่งบ้านแล้วก็โรงเรียนนะคะบ้านที่น่าอยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัวเป็นไงคะในบ้านเราก็จะมีห้องต่างๆมีสิ่งของเครื่องใช้มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายต่างๆมากมายเลยหรือบางบ้านก็ทำไมคะมีพื้นที่มีบริเวณบ้านที่ทำไมกว้างขวางสามารถปลูกต้นไม้มีสนามหญ้า ต่างๆเหล่านี้นะคะหากไม่ดูแลรักษาไม่ทำความสะอาดบ้านและบริเวณบ้านก็จะทำไมคะสกปรกทรุดโทรมรกรุงรังทำให้ไม่น่าอยู่ใช่ไหมคะ การดูแลรักษาทำความสะอาดบ้านจัดตกแต่งบ้านและโรงเรียน เป็นไงคะสิ่งเหล่านี้เป็นสถานที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเราทุกคนก็ต้องทำไมคะดูแลรักษาทำความสะอาดบ้านแล้วก็จัดตกแต่งให้ทำไมให้น่าอยู่แล้วก็ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เรามาดูในเรื่องของการดูแลทำความสะอาดบ้านกันบ้าง ในข้อที่1การทำให้บ้านน่าอยู่ทำอย่างไร บ้านเป็นสถานที่ให้สมาชิกในครอบครัวทำไมคะได้อาศัยหลับนอนพักผ่อนให้ความปลอดภัยทั้งสบายกายสบายใจกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวเลยแต่บ้านแต่ละหลังเนี่ยมีรูปแบบการสร้าง ที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะของบ้านก็แตกต่างกันสมาชิกในบ้านก็ทำไมคะ สามารถทำให้บ้านเนี่ยน่าอยู่น่าอาศัยได้ด้วย เป็นไงคะด้วยการทำไมเอาใจใส่ดูแลรักษาทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอ ใช่ไหมคะการทำความสะอาดบ้านก็ทำไมทำให้มีสภาพบ้านเนี่ยเรียบร้อยเป็นที่สะดุดตาดึงดูดความสนใจให้กับสมาชิก ที่จะอยากอยู่อาศัยอย่างมีความสุขนะคะต่อไปเรามาดูหัวข้อย่อยกันบ้างในเรื่องของการทำความสะอาดความสะอาดเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้บ้านเนี่ยน่าอยู่การทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูอย่างเป็นประจำ ก็จะทำให้ทำไมคะเครื่องเรือนเครื่องใช้เนี่ยปราศจากทำไมความสกปรกไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านรั้วสนามทางเดินเข้าบ้านก็ทำไมคะ ปราศจากขยะมูลฝอยต่างๆหรือแม้กระทั่งเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำความสะอาดบ้าน 2 ข้อที่ 2 สร้างความสะดวกสบายก็คือโดยการจัดแบ่งพื้นที่บริเวณบ้านให้เกิดประโยชน์ใช้สอยเป็นสัดส่วน เดินไปมาสะดวกมีแสงส่องถึงหรือการระบายอากาศได้ดีมีสิ่งของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกวางไว้อย่างเหมาะสมพร้อมที่จะหยิบใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในบ้านได้ 3 ก็คือการตกแต่งบ้านให้ทำไมคะให้สวยงามก็คือการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เหมาะสมการจัดตกแต่งบ้านให้เป็นระเบียบไม่เกะกะหรือการจัดวางสิ่งของให้เกิดความสมดุลในเรื่องของการใช้สีการใช้ผ้าม่านสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อให้ทำไมคะดูสบายตาแล้วก็สามารถทำให้บ้านอยู่สวยงามยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 ก็คือการจัดบ้านให้เกิดความปลอดภัยเป็นยังไงคะปลอดภัยก็คือต้องปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆเช่น การมีลูกกรงที่ระเบียงเพื่ออะไรคะ การพลัดตกหรือมีบันไดที่แข็งแรงมีตู้เก็บยาเก็บสารเคมีทำไมคะให้พ้นจากมือเด็กเห็นไหมคะ การทำความสะอาดบ้านบริเวณบ้านก็ ในบริเวณบ้านต่างๆก็ทำไมก็จะปราศจากไคร่ตะไคร่ต่างๆที่มันลื่นเวลาเราทำกิจกรรมเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะหรือต้องปลูกบ้านเนี่ยให้อยู่ห่างจากสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งที่ทำไมคะทำให้เกิดเชื้อโรคได้ต่อไปในข้อที่ 2 การวางแผนการใช้ทรัพยากรในการทำความสะอาดเป็นยังไงคะก็คือ 1 เวลาที่จะใช้ในการทำความสะอาดเราต้องกำหนดเวลาด้วยว่าไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆแต่ละวัน 2 แรงงานที่จะใช้ในการทำความสะอาด วันนี้เราจะต้องทำอะไรกำหนดไว้ก่อนนะคะเราวางแผนไว้ 3 วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ทำความสะอาดเราเตรียมพร้อมหรือยัง การทำความสะอาดบ้านทั้งภายในบ้านแล้วก็ภายนอกตัวบ้านนะคะ จะมีประสิทธิภาพสูงสุดหรือจะดีที่สุดก็เมื่อผู้ทำความสะอาดเนี่ยมีการวางแผนไว้อย่างรอบคอบรัดกุมแล้ว แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างที่ตนเองทำไมคะวางแผนไว้แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบการทำงานด้วยว่าแล้วก็ประเมินผลด้วยว่าในทุกๆงานที่เราทำไปแล้วว่าผลน่ะมันออกมาดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีเราก็พิจารณาปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขวางแผนในการทำความสะอาด ในครั้งต่อไปได้ใหม่นะคะต่อไป 3. การเลือกใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือในการทำความสะอาดบ้าน รู้จักไหมคะอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้หรือเทคโนโลยีต่างๆที่เรานำมาใช้ในการทำความสะอาดบ้านไม่ว่าจะภายในบ้านหรือบริเวณนอกบ้านเราก็แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆเรามาดูประเภทแรกนะคะ 1 ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการปัดกวาดรู้จักไหมคะอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ใช้ในการปัดกวาดก็คือ 1 เรามาดูก่อนเลยไม้กวาดดอกหญ้า 2. ไม้กวาดทางมะพร้าวเห็นไหมคะ 3. ไม้กวาดขนไก่ 4. ไม้กวาดไม้ไผ่ 5. ไม้กวาดเสี้ยนตาล 6. ประเภทเดียวกันกับไม้กวาดก็คือเครื่องดูดฝุ่น อุปกรณ์ที่2บ้างก็คืออุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการเช็ดขัดแล้วก็ถู รู้จักไหมคะ 1. ผ้าสำหรับเช็ดถูหรือภาษาเราเรียกก็เรียกว่าผ้าคีริ้ว 2. ฟองน้ำเห็นไหมคะ 3. แผ่นขัด 4. แปรงพลาสติก 5. แปรงกาบมะพร้าว 6. ไม้ถูพื้นแบบธรรมดาที่เราใช้ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไม้ถูพื้นชนิดซัก บิดในตัว ซักแล้วก็บิดในตัวเห็นไหมคะ การดูแลรักษาทำความสะอาดบ้าน แล้วก็การดูแลรักษาห้องต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้า ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดน่าอยู่น่าใช้ แล้วก็รวมไปถึงการทำความสะอาดภายนอกบ้านด้วยนักเรียนดูนะคะ การทำความสะอาดก็คือทำความสะอาดห้องต่างๆภายในบ้าน ด้วยการวิธีการปัดกวาดเช็ดถู ไม่ว่าจะเป็นผนังห้องพื้นห้องเพดานต่างๆ 2. ขยะ นักเรียนก็ต้องทิ้งขยะทุกวัน ขยะนี้เราก็ต้องแยกนะคะ แยกให้เป็นขยะเปียก ขยะแห้ง ก่อนจะนำทิ้ง เราก็ต้องทำไมคะ มัดปากถุงให้แน่นก่อนที่จะนำไปทิ้งซะก่อน เพื่ออะไร ก็เพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นที่มันจะเล็ดรอดออกมาได้ 3. การทำความสะอาดเครื่องเรือนต่างๆ เรามาดูในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องเรือนกันบ้าง เครื่องเรือนประเภทแรกก็คือประเภทเครื่องไม้ เครื่องไม้ถ้ามีรอยคราบให้ใช้กระดาษขาวชนิดหนานะคะ วางทับเหนือรอยคราบ แล้วก็ใช้เตารีดทำไม เปิดไฟปานกลาง นาบซ้ำหลายๆ ครั้ง จนกว่ารอยเนี้ยนะคะ มันจะหายไป หรือมีอีกวิธีก็คือใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำมันการบูรทำไมคะ เช็ดถูจนทำไมคะ ไม่มีรอยหลงเหลือเลย หรือยังมีอีกในกรณีที่เป็นน้ำตาเทียน นักเรียนก็ต้องทำไม ขูดน้ำตาเทียนออกไปให้หมดก่อน ในเมื่อขูดออกไปหมดแล้วมันก็จะยังมีรอยอยู่ ก็ให้นักเรียนใช้น้ำมันสนนะคะ เอาผ้าชุบน้ำมันสน เช็ดออก เช็ดบ่อยๆ เช็ดเรื่อยๆ แล้วจนรอยขีดข่วนเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะ ประเภทที่2ก็คือประเภทผ้าบุนวม ก็คือมันดูดฝุ่นปัดฝุ่นตามซอกตามมุมต่างๆของ เก้าอี้ประเภทบุนวมนะคะ โดยใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือไม้กวาดขนไก่นะคะ หรือถ้าน้ำหกบนผ้า เราก็ควรจะใช้ผ้าทำไมคะ ซับน้ำไว้ไม่ให้กระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็มี การทำไมคะ นำผ้าชุบน้ำสบู่ถูบริเวณที่เปื้อนนะคะ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะแล้วก็มาซับออกแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ไดร์เป่าผมนะคะทำไมคะเป่าให้แห้งเพื่อไม่ให้ทิ้งคราบแล้วก็รอยด่างเอาไว้นะคะ แต่ทางที่ดีถ้า จะให้ดีเราก็ควรเลือกเครื่องเรือนที่เป็นผ้าบุนวมที่มีเปลือกนอกสำหรับถอดซักได้ก็จะดีกว่านะคะ ประเภทที่3ก็คือประเภทหนังก็คือโซฟาที่เป็นหนังนะคะก็จะเกิดรอยด่างก็ให้ใช้ผ้าชุบน้ำพอหมาดๆเช็ดถูนะคะหรือนำยาสระผมหรือน้ำยาทำความสะอาดหนังนะคะชุบผ้าสำลีแล้วก็ทาให้ทั่วบริเวณที่เป็นรอยด่าง แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดทำไมคะเช็ดออกรอยด่างนั้นก็ทำไมก็จะขาดก็จะหายไปแต่ถ้าเบาะของเรามีการฉีกขาดเพียงเล็กน้อยก็ให้หาหนังทำไมคะที่มีสีเดียวกันกับโซฟานะคะทากาวยางนะคะแล้วก็มาปะไว้แล้วก็นำผ้ามาหุ้มหรืออาจจะใช้หมอนอิงนะคะวางบังปิดบังทับไว้เราก็จะได้โซฟาหรือเบาะอันใหม่ที่มันจะดูดีขึ้น ประเภทที่4ก็คือประเภทโลหะ หากมีน้ำหรือของเหลวหกใส่เราก็ควรทำไมคะทำความสะอาดทันทีเพราะอาจจะทำให้เป็นสาเหตุของ สนิมหรือรอยคราบสกปรก พวกนี้เครื่องเรือนประเภทโลหะเราควรจัดวางเครื่องเรือนเนี่ยให้ห่างจากพื้นที่ชื้นแฉะต่างๆนะคะให้ไกลจากน้ำเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมขึ้น 5 ก็คือประเภทพลาสติกพลาสติกนี่ก็ควรเช็ดทำความสะอาดอยู่เป็นประจำเลยด้วยการนำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะแล้วก็ทำไมเช็ดถูไปที่พลาสติกแล้วก็ไม่ควรนำเครื่องเรือนที่เป็นพลาสติกเนี่ยนำไปผึ่งแดดไว้นานๆเพราะทำไมคะจะทำให้พลาสติกเนี่ยกรอบแล้วก็แตกได้ง่าย เรามาดูวิธีการดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้ากันบ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเราเลย แล้วก็เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานโดยทำไมคะที่เราไม่ต้องซื้อเครื่องเรือนพวกนี้ใหม่ชนิดที่1ก็คือตู้เย็นตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำความเย็นโดยประกอบด้วย2ส่วนหลักๆก็คือส่วนฉนวนป้องกันความร้อนก็คือป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยไหลเข้ามา แล้วก็ส่วนที่2ก็คือส่วนทำความเย็นก็คือปั๊มที่นำความร้อนออกไปสู่ภายนอกซึ่งมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ตู้เย็นนะคะนักเรียนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นิยมกันมากเลยทุกบ้านเรือนเลยจะต้องมีแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้ตู้เย็นในการเก็บอาหารเพื่อป้องกันการเน่าเสียแล้วก็เนื่องจากแบคทีเรียเนี่ยจะเติบโตช้าในอุณหภูมิที่ต่ำนะคะตู้เย็นเนี่ยก็มีหลายประเภทมีตั้งแต่แบบที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจุดเยือกแข็งก็คือในช่องธรรมดาแล้วก็แบบที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเล็กน้อยคือช่องแช่แข็งหรือเราเรียกกันว่าช่องฟรีซนะคะ เรามาดูวิธีการทำความสะอาดวิธีการดูแลรักษาตู้เย็นบ้าง ก็ต้องจัดวางตู้เย็นให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ห่างจากผนังนะคะประมาณ 6 นิ้ว แล้วก็ไม่ตั้งตู้เย็นไว้บริเวณเตาหุงต้มหรือที่เปียกชื้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ห้ามใช้ของแหลมมีคมแซะน้ำแข็งในช่องแช่แข็งค่ะ แล้วก็หมั่นละลายน้ำแข็งบ่อยๆ อย่าให้เกาะหนาแน่นเกินไป ไม่ควรนำของร้อนจัดทำไมคะ เข้าไปในตู้เย็นนะคะ เพราะอาจจะทำลายความเย็นได้ เรามาดูประเภทที่2ก็คือ เตารีด เตารีดนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกำจัดรอยยับบนเสื้อผ้าโดยใช้ความร้อน รูปร่างเป็นอุปกรณ์ที่มีฐานล่างเป็นโลหะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านบนเนี่ยมีมือจับ โดยวิธีทั่วไปจะต้องใช้ทำเตารีดเนี่ยให้ร้อนซะก่อน แล้วก็จึงนำไปรีดบนรอยยับบนเส้นใยของผ้า เมื่อถูกรีดน้ำหนักของเตารีดก็จะไปกดทับให้เส้นใยเนี่ยยืดเป็นแนวตรง เมื่อความร้อนหมดไปเส้นใยก็จะทำไมคะ จะคงรูปร่างที่เรียบเอาไว้ใช่ไหมคะ โดยเส้นใยบางชนิดเนี่ยจะเรียก เช่นผ้าฝ้าย ฝ้ายเนี่ยนักเรียนเราต้องใช้ ร่วมกับน้ำนะคะ แล้วก็ความร้อนเราจึงจะรีดเรียบ เรามาดูเตารีดกันบ้าง เตารีดสมัยแรกๆ ช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 เป็นเตารีดแบบไหนคะ แบบอังไฟนักเรียนเห็นไหมคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเหล็กหล่อรูปสามเหลี่ยมแบน มีด้ามจับเป็นไม้ ซึ่งต้องนำไปอังไฟให้ร้อนก่อนที่จะนำมารีดนะคะ 2 ก็คือเตารีดที่ใช้ถ่านเพื่อให้ความร้อน นำถ่านใส่ลงไปในเตารีด รอให้ร้อนก่อน แล้วเราถึงจะนำไปรีดได้ ส่วนปัจจุบันเนี้ยเราจะใช้เตารีดที่ให้ความร้อนด้วยไฟฟ้าแทน ก็จะมีมากมายหลายอย่างเลย เช่นพวกเตารีดไอน้ำต่างๆ เรามาดูวิธีการทำความสะอาดและดูแลเตารีดกันบ้าง ก็คือต้องตั้งปุ่มระดับความร้อนให้เหมาะสมกับชนิดของผ้าที่จะรีดก่อน แล้วเวลารีดก็ต้องรีดครั้งละมากๆ เพื่อทำไมคะ เพื่อช่วยประหยัดไฟฟ้าด้วย ก่อนจะเสียบหรือถอดปลั๊กเราก็ควรปิดสวิตช์เตารีดให้เรียบร้อยนะคะ และเมื่อเกิดมีกรณีที่เตารีดชำรุด เราต้องซ่อมแซมก่อนนะคะ สายขาดเล็กน้อยเอามารีดเลยก็ไม่ได้ เราต้องรอซ่อมให้เรียบร้อย เพราะไม่เช่นนั้นจะเกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเก็บเตารีด เราก็ควรรอให้ทำไมคะ ให้เตารีดน่ะเย็นลงเสียก่อน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้านิ่มๆ เตารีดเวลาเราใช้งาน ก็จะต้องเกิดรอยไหม้ได้ ให้นักเรียนใช้ยาสีฟันนะคะ ขัดถูรอยไหม้หลายๆ ครั้ง แล้วใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดออก ต่อไปประเภทที่3ก็คือเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำความสะอาดเสื้อผ้า เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายเลยในบ้านนักเรียนทุกคนก็มีถูกไหมคะเพราะเครื่องซักผ้าเนี่ยจะช่วยผ่อนแรงของนักเรียนที่ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานอย่างอื่นมาแล้ว แล้วก็สามารถประหยัดเวลา เครื่องซักผ้านะคะมี3ประเภท ประเภทที่1ก็คือเครื่องซักผ้าประเภท2ถังมีฝาบนนะคะเป็นประเภทกึ่งอัตโนมัติตัวตั้งเวลาในการซักและปั่นก็จะเป็นกลไกลูกบิดแบบกึ่งกลไกกึ่งไฟฟ้าถังหนึ่งก็จะไว้สำหรับซักอีกถังหนึ่งก็สำหรับเอาไว้ปั่นหมาดนะคะประเภทที่2ก็คือเครื่องซักผ้าประเภทถังเดียวที่มีฝาบนเครื่องซักผ้าแบบนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติเลยก็คือตั้งค่าต่างๆในการซักหรือจะเป็นแบบปุ่มกดหรือจะเป็นแบบบิดหมุนด้วยเบามือนะคะการซักผ้าแบบนี้ก็คือต้องตั้งเวลาโดยสามารถตั้งระบบการซักระดับน้ำหรือเวลาซักและปั่นหมาดก็จะเสร็จสรรพเลยแล้วก็ทำไมคะรอตากอย่างเดียวประเภทที่3ก็คือเครื่องซักผ้าประเภทถังเดียวที่มีฝาหน้า ก็จะเป็นแบบเดียวกับถังเดียวที่มีฝาบนนะคะทำงานเหมือนกันเลยแต่ถังซักน่ะจะมีซ้อนกัน2ถังก็คือถังซักชั้นในจะทำหน้าที่หมุนเพื่อให้ผ้าเนี่ยเสียดสีกันแล้วก็อุ้มน้ำไว้แล้วก็ถังซักนั้นก็จะด้านนอกนั้นก็จะทำหน้าที่อุ้มน้ำในขณะที่ทำการซักนะคะ เรามาดูวิธีทำความสะอาดเครื่องซักผ้ากันบ้าง ทำความสะอาดตัวเครื่องให้สะอาดแล้วก็แห้งหลังจากการใช้งานนะคะแล้วก็ควรเปิดฝาเพื่อระบายความร้อนไว้ก่อนสักครู่แล้วก็ต้องล้างกล่องใส่ผงซักฟอกกล่องน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะแล้วก็ล้างตัวกรองน้ำเข้าทุกเดือนแล้วก็ควรล้างถุงกรองให้สะอาดทุกสัปดาห์แต่ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าถุงกรองน่ะบางแล้วอาจจะขาดได้ประเภทที่4ก็คือเครื่องดูดฝุ่นเครื่องมือที่ใช้ในการกำจัดฝุ่นนะคะโดยการใช้แรงดึงดูดของอากาศในการทำให้ฝุ่นละอองถูกดูดเข้าไปเก็บไว้ในถัง ซึ่งสามารถถอดออกเพื่อนำฝุ่นเนี่ยไปทิ้งได้ วิธีการดูแลทำความสะอาดนะคะก็คือไม่ควรดูดฝุ่นที่เป็นเศษแก้วเพราะอาจจะทำให้ถุงมันขาดได้แล้วก็ไม่ควรดูดที่เป็นน้ำเพราะถุงที่เก็บฝุ่นนะคะก็จะเปียกชื้นแล้วก็ขึ้นรามีกลิ่นเหม็นได้นะคะ ต่อไป 5 เตาไมโครเวฟก็คือให้ความร้อนกับอาหารการเกิดความร้อนการให้ความร้อนด้วยคลื่นไมโครเวฟจะมีประสิทธิภาพในการเกิดความร้อนสูงสุดก็คือการให้ความร้อนแก่น้ำแล้วก็ประสิทธิภาพต่ำก็คือการให้ความร้อนแก่ไขมันน้ำตาลแล้วก็น้ำแข็งเรามาดูวิธีการทำความสะอาดนะคะก็คือไม่ควรวางไมโครเวฟเนี่ยไว้ใกล้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเพราะจะทำให้ระบบการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้ารวนนะคะแล้วก็ต้องตั้งเวลาแล้วก็อุณหภูมิให้สอดคล้องกับชนิดแล้วก็ปริมาณของอาหารด้วย แล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาดภายในนะคะ ทุกครั้งหลังการใช้งาน ประเภทที่ 6 ก็คือพัดลม พัดลมก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่ทำงานโดยให้มอเตอร์ขับใบพัดให้หมุนนะคะ พัดลมถือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นิยมกันมาก เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นอากาศร้อน แล้วพัดลมก็ราคาถูกกว่าเครื่องปรับอากาศใช่ไหมคะ คนไทยก็จะนิยมใช้พัดลมเพื่อลดความร้อนเลย เรามาดูประเภทของพัดลมบ้าง พัดลมชนิดแรกก็คือพัดลมตั้งโต๊ะ 2. พัดลมตั้งพื้น 3. พัดลมติดผนัง 4. พัดลมโคจรเห็นไหมคะ 5. พัดลมเพดาน 6. พัดลมดูดอากาศ 7. พัดลมไอน้ำ 8. พัดลมไอเย็น เรามาดูวิธีทำความสะอาดพัดลมนะคะ ก็คือ อย่าเปิดพัดลมทิ้งไว้โดยที่เราทำไมคะ ไม่ได้ใช้งาน หรือการปรับความเร็วลมให้ทำไม ให้เหมาะสมกับการใช้งาน แล้วก็ปิดพัดลมแล้วก็ดึงปลั๊กออกทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ การทำความสะอาดก็คือต้องหมั่นถอดใบพัดพัดลมแล้วก็ฝาครอบนะคะ เอามาล้างทำความสะอาดอยู่เสมอนะคะ ต่อไป 7 เครื่องปรับอากาศ หรือภาษาพูดที่เราพูดกันว่าเรียกว่าอะไรคะ แอร์ แอร์ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อให้มนุษย์ได้อาศัยในที่ที่ไม่ร้อนหรือไม่เย็นเกินไปนะคะ การใช้งานก็คือตั้งปุ่มอุณหภูมิให้เหมาะสมโดยไม่ต่ำกว่า 25 องศานะคะ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศ ไม่ให้มีฝุ่นจับ เพราะมันจะทำให้ประสิทธิภาพความเย็นเนี่ยจะลดลง 8 หม้อหุงข้าวไฟฟ้า เป็นวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีของมนุษย์นะคะ ที่ใช้ความร้อนจากไฟฟ้าเนี่ยหุงข้าวให้สุกอย่างอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบที่สามารถประกอบอาหารได้หลายๆ อย่างในหม้อหุงข้าวเลย เช่นการนึ่ง การตุ๋น การต้มต่างๆนะคะ วิธีการใช้งานหรือการดูแลรักษาก็คือ อย่าเปิดฝาหม้อหุงข้าวในขณะที่ทำไมคะกำลังหุงนะคะ แล้วก็ไม่เก็บหม้อหุงข้าวเนี่ยไว้ในที่ชื้น เพราะอาจจะเป็นสนิมได้ง่ายนะคะ แล้วก็ก่อนวางหม้อชั้นใน ในหม้อชั้นนอกก็ต้องทำไมคะ เช็ดทำความสะอาดให้แห้งสนิทซะก่อนนะคะ 9. กาต้มน้ำไฟฟ้า กาต้มน้ำไฟฟ้านะคะ นักเรียนเป็นอุปกรณ์ในการต้มน้ำ โดยที่อุปกรณ์ให้ความร้อนหรือแผ่นความร้อน โดยปกติกาต้มน้ำไฟฟ้าเขาจะออกแบบมาทำให้มีอุณหภูมิสูงถึงจุดเดือดประมาณ 100 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือถ้าจะต้มน้ำต่อเนื่อง ก็ต้องมีน้ำเนี่ยอยู่ในกาต้มน้ำไว้เสมอ ห้ามปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วก็ไม่วางกาต้มน้ำเนี่ยใกล้วัสดุที่ติดไฟ แล้วก็ห้ามใส่น้ำในปริมาณที่มากเกินไป เพราะว่าเวลาเดือดจะทำไมคะ น้ำมันก็จะล้นออกมา อาจทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้นะคะ ข้อที่ 10 ก็คือโทรทัศน์ โทรทัศน์ก็คือการเห็นได้ไกลก็คือซึ่งเป็นการถ่ายภาพชนิดหนึ่งนะคะระบบการส่งภาพและเสียงเนี่ยไปพร้อมๆกัน ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเพื่อการสื่อสารเพื่อการศึกษาก็จะเน้นรายการที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการศึกษาโดยเฉพาะนะคะเอามาใช้สอนได้ด้วยทั้งในระดับการสอนในชั้นเรียนในระดับการจัดรายการที่สถานีโทรทัศน์ต่างๆเรามาดูวิธีการดูแลรักษากันบ้างก็คือไม่ควรกดรีโมททำไมคะเปลี่ยนช่องบ่อยๆเพราะจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า แล้วก็เวลาดูในเวลากลางคืนควรตั้งสวิตช์เวลาเปิดปิดนะคะเพราะเราอาจจะเผลอหลับไปได้แล้วทีวีอาจจะเปิดอยู่ในขณะที่มีฝนตกนะคะหรือฟ้าผ่าเราก็ควรปิดโทรทัศน์แล้วก็ถอดปลั๊กออกทันทีนะคะแล้วก็เราก็ต้องมีการติดตั้งเสาอากาศให้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ต้องห่างจากสายไฟฟ้าด้วยจะเลิกใช้งานแล้วเราก็ต้องปิดโทรทัศน์ก่อนแล้วจึงถอดปลั๊กออกนะคะจากเนื้อหาที่ครูให้นักเรียนไปแล้วในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านการทำความสะอาดเครื่องเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครูหวังว่านักเรียนคงจะกลับไปทบทวนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน